ดีค่ะน้ำมนต์
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้ำมนต์อีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ยินว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันของน้ำมนต์นี่เพิ่นสิฝันจังใดเพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านก็มาฟังน้ำมนต์เว้าให้ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นจังใดน้ำมนต์รอบนี้ฝันว่าจังใดเนาะค่ะ
ฝันว่าสิขับรถออกไปนอกบ้านแล้ว แต่ออกมาเบิ่งรถยังรถหน้ามันงุ้มลงมันติดกับล้อ ติดกับล้อหน้ารถ ติดกับล้อหน้ามันก็เลยบอกว่าเฮ้ยจะลองขึ้นไปขับมึงเพิ่นว่า ขึ้นไปขับมึงขับอยู่ได้บัดอันตัวน้ำมนต์เองนี่ก็ยกหน้ารถขึ้น ยกขึ้นมันเป็นหยังวะรถล้อหน้ามันคือติดกับอันบังโคลนล้ออันทางหน้ามันน่ะ ยกขึ้นยกไปยกมาแล้วบัด เวิมรถหงายท้องปะงางเลยบัด
หัวรถหงายท้อง
รถหงายท้อง หมุนล้อมันหมุนติลือติลือติลืออยู่บัด
โอ้
รถอัน จะมาห่วย เอ้าก็ขึ้นคักขึ้นแน่แท้รถคันนี้วะแล้วปีนท้องปะงางเลย
น้ำมันต์นี่อยู่กับไผ
อืม
ยกผู้เดียวผัวอยู่ในร้ถ
โอ
ผัวน่ะนั่งอยู่ในรถ ผัวจะมาโอ้ย รถทับข้อคอยรถทับข้อคอยว่าซั่น ผัวนั่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ห่วย เสร็จจะได้แล้วรถทับแล้วเอาขึ้นมาได้แล้วมันก็ง่าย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 คือเก่านะ ฝันก็ฝันหมอยากเลยฝันซ้ำนี่
อืม ค่ะ
หูเมื่อขึ้นมาย่างย่างมามึงรถเจ้าของ รถละบ่เป็นหยังอยู่คือเก่า
อืม ว่าแต่แม่นความเป็นจริงว่าติ
แม่นจ้ะ
ปกติแล้วแม่นความฝัน
แม่นความฝันหูเมื่อขึ้นมาโอ้ยฝันรถยังจอดอยู่คือเก่าอยู่
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
รถปีนท้องปังงาง
แต่ว่าในความฝันนั้นตอนที่ปิ้นท้องขึ้นนั่นผัวก็นั่งอยู่ในรถ
นั่งในรถ
อ๋อ
ผัวน่ะนั่งอยู่ในรถ
ค่ะ บาดนี้พอหลังจากปิ้นไปแล้วผัวร้องบ่
ฮ้องแล้วโอ้ยรถพาข่อยปีนท้องรถพาข่อยปีนท้องเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ผัวนั่นว่า
ค่ะ
เพิ่นได้ลงมาบ่เพิ่นได้ออกมาบ่
ลงบ่ได้ ลงบ่ได้อยู่ติดอยู่ในรถนั่นเฮ็ดจั่งใดก็ลงบ่ได้เพิ่นน่ะ
ติดอยู่ในหั้นเลย ค่ะ
เพราะว่าปีนท้องเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
อืมเนาะ
แต่ว่าก็ได้ยกคนเดียวเนาะ
ยกคนเดียว
ฝันแบบนี้สิเกี่ยวแก่กับทะเบียนรถอีกบ่
ค่ะ
ทะเบียนรถนั่นแหล้วกลับหน้ากลับหลังเอาติ
น้ำมนต์ อืม ค่ะ
เพราะว่าแนว
ในสี่โต
รถมันกลับเนาะ
ค่ะ
แม่นจ้ะ
มันปีนท้องกลับ
เพราะว่าปีนเนาะ
ปิ้นขึ้นเนาะ
ปีนท้องกลับ
ค่ะ
แม่น
ตัวใดทะเบียนรถน้ำมนต์
ทะเบียนรถก็4918นั่นแหล้ว
ค่ะ
918
แม่นจ้ะ
4918คันกลับนี่น้ำมนต์สิกลับตัวใดน้ำมนต์
ฮ้วยน้ำมนต์สิกลับ819
819
แม่น
อืม
819แหล้ว คันว่าทางหน้าอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
น้ำมนต์ก็สิเอา194
194 เนาะ
อืม 194
จ้า
ค่ะ เพราะว่าได้ปีนคักปีนแน่บ่น้ำมนต์
ปีนคักปีนแหน่ปีนจนล้อมันหมุนแล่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 นสี่ล้อน่ะ
อืม
ค่ะ
ล้อนั่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ลงผัวก็อยู่ในหั้น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ผัวก็สำคัญในน้ำมนต์
แม่น
อายุ
อายุ
จ้ะ
เนาะ
ผัวเนาะ
ค่ะ เพราะว่าติดกับรถเลยเนาะ
อืม
แม่นเที่ยติดอยู่กับรถเลย
ค่ะ
ค่ะบ่มีผู้ใดไปซอย
ค่ะ
บ่
ค่ะ
เปิดออกบ่ได้
ค่ะ
อืม
อายุเพิ่นเท่าใด
อายุเพิ่นก็42โอ้44ปีแล้วค่ะ
อืม
44ปี
จ้ะ44ปี
โอ้ค่ะ
ค่ะ ผู้ติดอยู่ในรถก็แม่นสามีเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกมาก็บ่ได้
แม่น
ตีนนี่ตีนอยู่ไสน้ำมนต์
หน้าบ้านบ่ทันออกไปทางไหนซ้ำที่ออกมาขับรถยังว่ารถหน้ามัน
ค่ะ
อืมค่ะ
ยุบลงยังว่าสิว่าให้ผัวขึ้นไปขับเจ้าของนี่ยกรถปีนขึ้นยังว่า
อืม
ยกขึ้นเวิ้มจักมันสิขึ้นหน้าหรือขึ้นหลังอะ
ห่วยบ่แม่น
ค่ะ
เลขบ้านก็สิบ่สำคัญบ่น้ำมนต์
เลขบ้านก็อาจสิแม่นเด้อ
เพราะว่าอยู่หน้าบ้านเนาะ
แม่นจ้ะแม่นอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ ตัวใดน้อบ้านเลขที่น้ำมนต์
บ้านเลขที่อัน185โอ้1 158
158เนาะค่ะเนาะ
จ้ะเลขบ้านเลขที่ 158
โอ้ ค่ะ คันฝันเกี่ยวแก่กับรถนี่หมานบ่น้ำมนต์
มันก็ ว่ามันบ่พลาดแล้ว
ค่ะ
ฝันเกี่ยวแก่กับรถ
อืม
ถ้าขาดก็หน่อยเนาะ
พลาดก็น้อยเทื่อ
ค่ะ
จ้ะ
บาดนี้เป็นจั่งใดผีย่ามาหาบ่น้ำมนต์
บ่บ่มาเลย
มิดซีรีเลย
มิดซีรีเลย
โอ้บ่ฝันเห็นบ่อิหยังเลย
คือเราไป
ก๊อกๆแก๊กๆก็บ่มา
บ่มี
โอ
คือเราไป้เกิดแล้วล่ะคือหยังวะ
ค่ะเพิ่นคือสิไปสู่ทางอันนี้เพิ่นล่ะเนาะไปดีเพิ่นล่ะเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าไปแล้วเนาะ
จ้ะ
บาดนี้เป็นจั่งใดลูกชายน้อย
แต่ว่า
บอกเลขบ่น้ำมนต์งวดนี้
บอกแต่งวด03พู้นแหล้ว
โอ้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นมาบอกงวดว่างหั้นบ่ได้ซื้อนำเพิ่น
โอ้
123 มา
โอ้งวดว่างหันนั่น
123เพิ่นว่า
ค่ะ
ตัดเอาเพิ่นว่า
โอ
ค่ะ
แม่ตัดเอานะ123มันก็ออก21เด้
้ ค่ะบ่ฮอดให้ตัดเอาอีก
อืม
บ่ฮ้อนให้ตัด
โอ
จักสิ้ตัดแต่หน้าแต่หลังเพิ่นบอกว่าให้ตัดเอาเพิ่นว่า
โอ้
12
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้นี่ยังมิดซีรีอยู่
ยัง เพิ่นบ่ทันถามอย่า
โอ้
ค่ะ
ฟ้าวถามหลายอาจารย์บ่ทันมาเพิ่นว่า
โอ
น้อยๆน่ะ
้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หลายเทื่อแหละ
ค่ะ
อย่าฟ้าวถามหลายอาจารย์มามื้อสิใกล้มื้อมันพู้น
อื
ค่ะ
เพิ่นว่า
มค่ะค่ะ
ถ้ามาแล้วจั่งถามเดี๋ยวสิบอกดอก
โอ
ถาม้ดู๋หลาย
รอติดตามเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลูกชายน้ำมนต์นี่เพิ่นก็เป็นเด็กมีเซนส์เนาะท่านผู้ชมเนาะบอกเลขน้ำมนต์นี่ถูกเป็นประจำเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะจั่งใดก็รอชมรอติดตามเบิ่งเนาะน้ำมนต์เผื่อน้องเพิ่นบอกอีกแต่ว่าเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าอย่าฟ้าวถามหลายอาจารย์บ่ทันมา
ค่ะ จ้ะ
ใกล้สิฮอดมื้อพู้น
แม่นจ้ะ
ค่ะ
แสดงว่าเว้าแนวนั้นว่าแสดงว่ามีแนวมาบอกเพิ่นเนาะ
สิแม่นมีแนวมาบอกเพิ่นแหละ
ค่ะอาจจะเป็นของรักสมรักษาเพิ่นเนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันก็มีส่ำนี้เนาะน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ มีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณน้ำมนต์ได้หลายๆที่มาให้แนวทางความฝันตัวเลขเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณน้ำมนต์ได้หลายๆค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะสิมาสรุปตัวเลขของน้ามนต์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะฝันเห็นรถกระบะของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม ปิ้นหงายท้องขึ้นค่ะ แต่ว่าในความฝันนั้นสามีเพิ่นก็นั่งอยู่ในรถค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยคิดว่าตัวเลขนี่อาจจะมาทะเบียนรถเพิ่นแต่ว่าให้ปิ้นขึ้นปิ้นลงเนาะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็เลยว่าเอาปิ้นขึ้นเป็น819หรือว่า194ก็ได้เนาะค่ะเนาะ คันท่านผู้ชมทางบ้านมักตัวใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านหมุนเอาตัดเอาในนี้ค่ะ ในทะเบียนรถของน้ำมนต์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อายุของสามีที่นั่งอยู่ในรถกระบะนั่น44 ปีค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่น158เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคมค่ะ 2567 ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่น้ำมนต์เพิ่นนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งรถนั่นก็จอดอยู่หน้าบ้านของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม ปิ่นทองขึ้นพอดีเพิ่นก็เลยคิดว่า อาจจะมาเกี่ยวแก่กับบ้านเลขที่เพิ่นนำก็ได้ให้ท่านผู้ชมกันไว้นำก็ดีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ